สร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณและบนโลก ข้อความจาก Saint Germain ฉันคือ Saint Germain ผู้ดูแลเปลวไฟสีม่วง พวกคุณ ทุกคนต่างได้สัมผัสชีวิตบนโลกผ่านมุมมองมิติที่ กำลังเปลี่ยนแปลงกล่าวอีกนัยหนึ่งคุณกำลังเปลี่ยนแปลง วิธีการรับรู้ความเป็นจริงของคุณและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ ความเป็นจริงที่คุณรับรู้และประสบพบเจอเปลี่ยนแปลงไปในบางกรณีคุณเห็นว่ามันเกิดขึ้นในเวลาจริงคุณสังเกตเห็นว่าปาฏิหาริย์เป็นไปได้คุณสังเกตเห็นว่าการก้าวกระโดดแบบควอนตัมเป็นไปได้คุณสังเกตเห็นว่าการปลดปล่อยตามธรรมชาติเป็นไปได้และยิ่งคุณสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้มากเท่าไรคุณก็ยิ่งมีมุมมองที่ตรงกับตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้นเท่านั้นตัวตนที่แท้จริงรู้และคุณกำลังแสวงหาที่จะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงรู้อะไรบ้าง เพื่อที่จะทำสิ่งนั้นได้คุณต้องค้นหาความสอดคล้อง ของคุณกับตัวตนที่แท้จริงของคุณและกับแหล่งกำเนิดของคุณ และเพื่อที่จะทำสิ่งนั้นบางครั้งสิ่งที่คุณต้องทำ คือเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างคุณเปลี่ยนวิธีมองบางสิ่งบางอย่างคุณเปลี่ยนตัวเองและสิ่งนั้นและแน่นอนว่าคุณเปลี่ยนประสบการณ์ของคุณกับสิ่งนั้นแล้วคุณก็ไม่มีอะไรจะต่อต้านคุณไม่มีอะไรจะตำหนิคุณไม่มีอะไรจะตัดสินคุณไม่มีอะไรจะต้องกลัวต้องกังวลมีเพียงเมื่อคุณนำพลังของคุณกลับคืนมาเท่านั้นคุณจึงจะรู้จักตัวเองว่าคุณนั่นทรงพลังและอีกครั้งตัวตนที่แท้จริงตัวตนทั้งหมดนั้นทรงพลังและรู้จักพลังนั้น มันง่ายกว่าที่จะรู้โดยไม่ต้องมีผ้าคลุมและฉันจะมอบให้คุณดังนั้นไม่มีใครในอาณาจักรที่สูงกว่าจะคาดหวังอะไรจากคุณอีกและคุณทุกคนต้องการมีประสบการณ์ ของการถูกปกปิดว่าเป็นจิตวิญญาณมาอยู่ในฐานะมนุษย์คุณสงสัยว่าทำไมคุณถึงสวมผ้าคลุมและทดลองกับประสบการณ์ของความเป็นจริงทางกายภาพทำไมคุณถึงต้องการรู้ว่าตัวเองแยกจากแหล่งกำเนิดคุณมีเหตุผลของคุณคุณไม่จำเป็นต้องค้นพบว่าเหตุผลทั้งหมดนั้นคืออะไรเพื่อตระหนักว่าคุณเป็นคนเล่นเกมกับตัวเองและคุณเป็นคนค้นพบกฎของเกม ตอนนี้เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองและคุณรู้ว่าปาฏิหาริย์เป็นไปได้คุณจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับความจริงที่คุณอยากสัมผัสและคุณตระหนักว่าความจริงที่คุณได้สัมผัสมามันไม่ได้มั่นคงนักมันไม่คงอยู่ยาวนานและมันไม่ใช่ความจริงที่คนที่นั่งข้างๆคุณจะสัมผัสได้หากพวกเขารายงานประสบการณ์ของพวกเขาให้คุณฟังมุมมองที่แตกต่างและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกเสมอมา แต่เมื่อคุณตระหนักว่าคุณสามารถมองในมุมมองของคนที่ดูเหมือนจะมีช่วงเวลาดีๆในชีวิตแทนที่จะรู้สึกขุ่นเคืองใจพวกเขาคุณก็เอาพลังของคุณกลับคืนมาคุณเอาพลังของคุณกลับคืนมาจากสถานการณ์เงื่อนไขจากคนอื่นๆที่ต้องการให้คุณมอบพลังของคุณให้พวกเขาและคุณทำเช่นนั้นโดยไม่รู้สึกขุ่นเคืองใจต่อพวกเขาเพราะคุณรู้ว่าพวกเขาเล่นบทบาทของพวกเขาในเกมของคุณ จากนั้นคุณก็ใช้ชีวิตของคุณโดยตื่นรู้และมีหลักฐานอยู่รอบตัวคุณหลักฐานอยู่ในชีวิตของคุณมันอยู่ในความรู้สึกของคุณและอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่นซึ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อคุณเปลี่ยนวิธีที่คุณมองพวกเขาฉันขอเชิญชวนให้คุณรู้สึกถึงพลังของคุณค้นหาความสอดคล้องของคุณและสัมผัสกับความเป็นจริงตามความชอบของคุณและการสร้างสรรค์ของคุณและฉันต้องการให้คุณรู้ว่าไม่มีอะไรที่คอยขัดขวางคุณอยู่เลย ฉันคือเซนต์เจอร์เมนผู้ดูแลเปลวเพลิงสีม่วง